สวัสดีครับ พบกับผมครูแจ็คครับในรายการพาครูซ่า รายการที่นำเสนอนะครับ มุมมองของเยาวชนของเด็กๆนักเรียนนะครับ ที่ได้ทำกิจกรรมยามว่าง หรือว่ากิจกรรมที่เขาสามารถสร้างสรรค์นะครับ หรือว่าคิดนอกกรอบ หรือว่ากิจกรรมที่เขาอยากจะรู้นะครับ อยากจะเอามาตอบข้อซักถามต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ วันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไปดูไปตามซ่ากับนักเรียนทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะกิจกรรมภายในโรงเรียนหรือว่านอกโรงเรียนนะครับ วันนี้เป็นกิจกรรมที่เราจะไปคุยกับนักเรียนคนหนึ่งครับที่เขามีความหลากหลายในการทำกิจกรรมในโรงเรียนเองก็มีเยอะนอกโรงเรียนก็มีเยอะครับ และเขามีข้อสงสัยครับ และผมจะพาเขาไปตอบคำถาม และข้อสงสัยเหล่านั้นว่าเอ๊ะทำไมถึงเกิดแบบนี้ขึ้นมา วันนี้น่าสนใจมากครับเดี๋ยวลองติดตามมาดูครับ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อตอนนี้เราก็อยู่กับน้องนนท์นะครับ น้องนนท์แนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายชญานนท์บุญดลนะครับประธานนักเรียนโรงเรียนหนองบัวครับ
นอกจากประธานนักเรียนแล้วน้องนนท์ก็มีกิจกรรมเยอะใช่ไหมครับลองแนะนำกิจกรรมที่น้องนนท์ทำบ้างทั้งในโรงเรียนแล้วก็นอกโรงเรียนครับ
ใช่ครับ อ๋อทั้งในโรงเรียนใช่ไหมครับในโรงเรียนนนท์ก็เป็นนักร้องวงดนตรีไทยนะครับของโรงเรียนหนองบัวแล้วก็เป็นประธานชมรม
ครับ อืม ครับ
To Be Number One ด้วยครับ
อ๋อครับผมครับแล้วข้างนอกมีกิจกรรมยามว่างวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดอะไรเงี้ยครับไปทำอะไรบ้างครับ
อ๋อ วันเสาร์อะครับนนท์จะมีอันนี้นนท์จะรับงานนะคะเป็นอาสาสมัครครับช่วยวัดไข้จุดคัดกรองครับของถนนคนเดิน
อืมอืมอืม อ๋อ หารายได้พิเศษใช่ไหมฮะ
ของอำเภอหนองบัวครับ ใช่
ดูฟังกิจกรรมเมื่อกี้ของน้องนนท์นี่มีเยอะเลยนะครับ มีหลากหลายหลายอย่างมาก เราทำยังไงถ้ามีกิจกรรมเยอะทั้งในโรงเรียนก็เยอะมากอย่างเงี้ยเรื่องเรียนเรื่องกิจกรรมอย่างเงี้ยครับเราแบ่งเวลายังไงฮะ
นนท์ก็ส่วนใหญ่นนท์ก็จะแบ่งเวลานะคะถ้าเวลาเรียนเนี่ยนนท์ก็จะต้องตั้งใจเรียนเลยเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยมันจะไม่รู้เรื่องแล้วมันก็จะไม่ทันเพื่อนเวลาเราไปกิจกรรมใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม ครับ แล้วการเรียนเป็นไงบ้างครับการเรียน
การเรียนก็เกรดเฉลี่ยก็3.90มั้งครับน่าจะ
3.90เลยเหรอฮะ
ใช่ครับรวมเฉลี่ยทั้งม.4
โอ้โหนี่ <chuckles>
แล้วก็ม.5 นะ
โอ้โห แล้วตั้งเป้าจะไปเรียนที่ไหนต่อเรียนคณะอะไรยังไง
ตั้งเป้าว่าจะเรียน
ครับ
คณะเภสัชศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางของมหาวิทยาลัยนเรศวรครับใช่
ที่มอะไรมอะไรฮะ เอาจริงเหรอครับ โอ้โหเขามีโอกาสมากเลยเนาะทั้งเกรดก็ดีแล้วก็พร้อมก็อย่างที่ฟังมาเราประธานสภาใช่ไหมก็กิจกรรมเยอะอยู่แล้วประธาน
ครับ
To be number one ก็กิจกรรมเยอะต้องเตรียมตัวต้องซ้อมดนตรีไทยก็ต้องซ้อมถูกไหมฮะทุกอย่างมันไม่ได้สามารถที่ทำในวันเดียวได้มันต้องซ้อมกันก่อนล่วงหน้ายาวๆเนี่ยก็คืออยากถามพวกเราว่าเรามีวิธีการแบบที่จะบอกว่าทำให้ตัวเองพัฒนาขึ้นและอย่างที่บอกเมื่อกี้ทำเต็มที่ทุกครั้งออกมาได้ดีเนี่ยเราต้องรู้สึกว่าไอ้หนึ่งก็คือเราสนุกกับมันใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ ครับเราต้องสนุกกับมัน
จึงจะทำได้สองเมื่อกี้เราบอกว่ามีระเบียบวินัยใช่ไหมครับ
ใช่เราต้อง
สามต้องรักเนาะ
ใช่มันต้องรักใน
ใช่ไหมต้องตั้งใจรักกับมันนะฮะ
งานทุกงานเนาะไม่ว่าจะเป็น
อืม
งานอะไรถ้าแบบว่าเป็นงานที่เราไม่ได้รักหรือว่าเราไม่ได้ชื่นชอบในตรงนั้นจริงๆมันก็จะทำออกมาไม่ดี
อ่า อ่าอ่าอ่า เรารู้สึกภูมิใจไหมที่น้องๆเพื่อนๆเขาเลือกเราให้เป็นประธานสภา
ก็ภูมิใจ มากๆครับแล้วก็นอกจากที่เพื่อนเราจะภูมิใจในตัวเองเนี่ยพ่อแม่เราก็ภูมิใจในตัวเราด้วยอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อครับแล้วเราคิดว่าทำอย่างไรอะที่เราทำไปให้กับโรงเรียนบ้างแล้วในฐานะที่เป็นประธานสภาทำอะไรไปบ้างแล้วที่ขับเคลื่อนให้กับโรงเรียนกิจกรรมและนโยบายอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อกิจกรรมเหรอครับมันก็มีเกี่ยวกับการเข้าแถวนะนนรู้
อืม ครับ
ตอนม.5 นนอาจจะยังทำไม่เต็มที่เพราะว่านนก็ยังไม่ได้ขึ้นมาเป็นม.6 เนาะก็อาจจะแบบว่าเกรงใจรุ่นพี่แต่นนรู้สึกว่าพอมาม.6
อา ครับ
เนี่ยนนก็มี ความโตขึ้นเรียกว่าโตขึ้นดีกว่าเราก็แบบว่าสิ่งที่เราได้พูดไปกล่าวไปเนี่ยเราก็จะทำให้ได้ทั้งหมดอย่างนนเคยบอกว่าจะให้เข้าแถวเร็วขึ้นปัจจุบันก็ทำได้แล้วแต่ก่อนก็อาจจะเข้าแถวประมาณ
อาๆ ครับ อืม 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 อืม
7:50แต่ปัจจุบันนนก็เข้าแถวประมาณ
อืม
7:40นนก็เรียกเข้าแถวแล้วก็เรียบร้อยครับก็ดี
อ๋อ
ใช่เราก็รู้สึกว่าเราก็ได้ทำงานที่เราได้พูดไปนนเวลานนพูดอะไรไปนนจะพยายามทำให้มันได้จริงๆไงเพราะว่านั่นแหละมันก็ไม่อยากให้ ฝ่ายใดเสียใจ
หนึ่งก็คือทำไปแล้วก็คือเรื่องแรกคือเรื่องของระเบียบวินัยของโรงเรียนของนักเรียนว่าการเข้าแถวการ
ใช่ระเบียบวินัย
เดินไปเรียนอะไรพวกนี้ใช่ไหมมีอย่างอื่นไหมครับที่ทำไป
ใช่ครับ ก็เกี่ยวกับขยะนะคะที่เรา
ขยะอันที่สองเรื่องขยะเนาะความสะอาดของห้องเรียนใช่ไหมครับ
ขยะ ครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเราก็ต้องช่วยกันทั้งโรงเรียนครับ
คนใดคนเดียวไม่ได้เนาะเพราะสำคัญมากเราจะเห็นว่า
ใช่กับคนใดคนเดียวไม่ได้
เรานักเรียนบางทีมันเยอะมากเนี่ยการที่แค่คนไม่ถึง10%น่ะทิ้งเนี่ยก็ทำให้สกปรกได้แล้วใช่ไหมครับตรงนี้
ครับ ใช่มันก็เห็นเป็นจุดบอดของโรงเรียนเลยอะครับนั่นแหละครับ
อืม ก็ถือว่ากิจกรรมเยอะเนาะสำหรับนนท์เนี่ยทำหลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะกิจกรรมภายในโรงเรียนนอกโรงเรียนนะครับที่ทำไปเพราะว่าด้วยใจรักเกิดจากการชอบแล้วก็ฝึกฝนนะจนเก่งมีประสบการณ์มากขึ้นรวมถึงที่บอกไปเมื่อกี้ก็ยังหารายได้ด้วยเมื่อกี้นะเรื่องของการรับจ็อบหรือว่ารับงาน เช็คตรวจอุณหภูมิใช่ไหมฮะรับรายได้พิเศษพวกนี้ เมื่อกี้เหมือนเราได้คุยกันนอกรอบเมื่อกี้
ครับ
นนท์มีความสงสัย
ใช่มีความสงสัย
ว่าให้ทำไมว่าคนเขาด่ากันน่ะใช่ไหมฮะต้องเอาคนไปเปรียบเทียบกับสัตว์
ครับถูกใช่
ใช่ไหม เราสงสัยมากเพราะเจ็บเวลาโดนเขาด่าใช่ไหมฮะหรือว่าก็ทำไมต้องด่าด้วยคำนี้ใช่ไหมไม่มีความหมายอะไรใช่ไหมครับ
สงสัยมาก <laughs> ใช่ ครับก็
ใช่ไหมฮะ
อยากรู้เหมือนกันว่าเออทำไมเขาต้องเอาแบบเราไปเปรียบเทียบกับสัตว์เพราะอะไรใช่ไหม
ได้เดี๋ยวนี้ครูจัดให้เดี๋ยวครูจะพาเราไปหากูรูคนที่มีความรู้สามารถตอบเราได้เคลียร์แน่นอนเราจะรู้ว่าแต่ละคำที่โดนด่าไปเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันไปเจอกันเข้าเลยดีกว่าครับไป
โอเค ได้ ครับ ได้ครับโอเคครับ
นะครับ แล้วตอนนี้ครับเราก็อยู่กับคุณครูเอ๋นะครับหรือว่าคุณครูสุภัทราทองกันทานะครับ ที่จะมาไขข้อสงสัยให้กับเราเกี่ยวกับเรื่องของคำภาษาไทยที่ใช้ในการเปรียบเปรยคนกับสัตว์นะครับเหมือนที่นนท์อยากจะรู้นะครับแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปคุยกับครูเอ๋กันเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับครูเอ๋ผมสงสัยมากเหมือนที่น้องนนท์สงสัยอะไรครับอย่างเช่นบอกว่าทำไมคนชอบด่ากันอย่างเช่นถ้าด่ากันเนี่ย
สวัสดีค่ะ ทำไมคะ นนท์สงสัย
ชอบเอาเปรียบเทียบกับสัตว์ใช่ไหม
ก็คืออยากจะบอกว่า
อะไรเงี้ยฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะวิถีชีวิตคนตั้งแต่โบราณมาแล้วก็เราคนไทยเราก็อยู่คลุกคลีกับ
ครับ ครับ อืม
สัตว์ เนาะไม่ว่าจะเป็นควายเพราะว่าควายนี่ก็เราไว้ใช้ไถนาเนาะเราเป็นอาชีพเกษตรกรรมด้วยเนาะสมัย
ครับ อืม
ค่ะ
ก่อนแล้วก็หมาอันนี้ก็เอาไว้เฝ้าบ้านเนาะ
ครับ อืม
ไก่เลี้ยงต่างๆนานาก็คือคนก็จะดูลักษณะท่าทางพฤติกรรมของสัตว์เหล่านี้
ครับ ครับ
แล้วก็เวลานั้นก็เอามาเป็นคำที่เอามาเปรียบเปรยหรือเอามาด่า
ถ้าเห็นคนลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นอ๋อ
เอามาด่ากันอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ
ก็มันก็เลยมีคำที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ที่เราเอามาใช้
อืม
เขาเรียกว่าด่าไหมก็ประมาณนั้นหรือเอามาเปรียบเปรยเนาะ
<laughs> ต้องถามนนท์เจ็บไหมโดนด่า
อ่ะ
โอ้ย
อย่างเช่นอะไรนอน
อืมเพื่อนอะเพื่อนในกลุ่มอะค่ะมันชอบแบบว่า
ครับ
แรดป่ะ
แบบใช่แรดเนี่ย
จริงๆแล้วนี่เนาะแรดนี่นะ
งงมาก
ครับ
คะมันก็หมายถึง เด็กผู้หญิงที่จัดจ้านไวไฟ
อืมอืม อ่า ครับ
ทำไมต้องไปเปรียบกับแรดเพราะแรดเนี่ยเวลา
อืม
แรดเพศเขาเรียกเพศเมีย
เพศเมีย
อ่า
เวลาจะผสมพันธุ์เขาจะเป็นตัวที่เข้าไปหา
อ๋อ ตัวผู้
ผู้ชาย
ตัวผู้ถูกต้องถูกต้องมันก็เหมือนการแย่
แรงมาก
<laughs> ครับ
งกันอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็เลยเอามาด่าผู้หญิงมาว่าผู้หญิงว่าถ้าเกิดว่าทำตัวเหมือนแรดก็คือ
อืม ครับ
จัดจ้านแล้วก็ชอบที่จะไปคุกคีอยู่กับผู้ชายอะไรประมาณนี้ดัดจริต
แต่ความจริงแรดก็อึดถึกได้นะความจริงเขาดูแข็งแรงเออ
จริงๆแล้วเนี่ยแรดเนาะถ้าเกิดเปรียบกับสัตว์เนี่ยมันจะเป็นแรดเนี่ยลักษณะตัวของมันจะ เขาเรียกว่า ตัวโต
อืม
อ่าแข็ง
เป็นช้างกับแรดเนี่ยช้างมาที่หนึ่งแรดเป็นที่สองมันก็เลยถึกบึกบืนแต่เขาไม่ค่อยเอามา
ครับ ครับ อ่า อืม
เปรียบเปรยว่าถึกทึนเหมือนแรดเนาะ
เออ
อ่า
เขาจะเอาลักษณะนิสัยของเพศเมีย
ครับ
ของแรดเอามาเปรียบเปรยมากกว่ากัน
อื
ประมาณนี้ค่ะ
มครับผมครับแล้วนนท์มีสงสัยอะไรอื่นอีกไหมฮะ
มีครับ
ครับ
มีอะไรครับนนท์
ก็อย่างเช่นแบบว่าทำไม
ควาย
ใช่เอ๊ะ
ทำไมรู้
อืมทำไม
เพ
<laughs>
รู้
ราะว่า
โดน
ไม่ใช่ไม่ค่อยด่าเด็กเนาะ
เราด่าบ่อยโดนด่าบ่อย <laughs> ด่า
ไม่เรา ได้ยินบ่อยใช่
ด่าบ่อยอ๋อ
เพราะว่า อย่าง
เพื่อน
โง่เนาะโง่เหมือน
อืมโง่เหมือน
เออ
ควาย
ควาย
เออเออ
ทำไมเอาไปเปรียบกับควายจริงๆควายเป็นสัตว์ที่เราใช้แรงงานเป็นสัตว์ที่ซื่อเนาะนี่แหละตรงนี้นี่แหละว่าควายมันซื่อ
ครับ
อ๋อ
เวลาเอาควายจริงๆแล้วควายเป็นสัตว์ที่ใจดีซื่อคนใช้ทำอะไรก็ทำแล้วอย่างไป
อืม อืม
อะไรนะไถนาเนาะ
ไถนาเออ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็จะใช้อะไรนะผูก
ผูก
ที่จมูกเขา
เรียกว่า
ใช่ใช่ก็เหมือนกับว่าจูงไปไหน
อ่า อืม
ก็ง่าย
เข้าไป
เข้าไปอ๋อโดนจูงจมูกง่ายอ๋อ
ไปอะไรอย่างนี้ใช่ใช่ประมาณนี้ก็เลยไปเปรียบว่า โง่เหมือนควายก็คือใช้
ควาย
อ๋อ
อะไรทำไมใช้ปุ๊บง่ายไปทำไมพูดอะไรก็ทำหมดอะไรอย่างนี้
โดนชักจูงโดนอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับง่ายๆเหมือนโดนไม่เรียกว่าอะไรนะจูงจมูกไปโดนจมูก
อะไรประมาณนี้อะไรอย่างนี้เนาะ แต่จริงๆแล้วควายเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์เนาะ
อืม
ใช่
เป็นสัตว์ที่ใจดีนะคอยเห็นไหมให้แรงงานกับเกษตร
ครับ
กรทุกคนที่เราเอาไปใช้แรงงานเนี่ยเราไม่น่าไปเปรียบเปย
อืม อืม
ว่าโง่เหมือนควายเนาะ
มีประโยชน์มากความจริงเพราะว่าอย่างที่บอกเกษตรกรก็จะใช้ควายในการหลักอะไรเงี้
มีประโยชน์ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช้
ยนะฮะ
เนาะต่อไปเรา
มานานแล้วด้วย
อ่า
จะไม่ด่ากันแล้วเนาะว่า
<laughs>
โง่เหมือนควายเนาะ
ก่อนหรือว่าต่อไปเขาด่าเราควายต้องภูมิใจหรือเปล่าต้องภูมิใจเหรออย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ถูก
ว่าแบบ
<laughs> อ๋อ
ต้อง
เราเป็นคน
นะฮะ
แล้วเนาะ
ซื่อสัตย์
น่าเป็นคนซื่อสัตย์ค่ะมีอะไรสงสัยอีกไหมคะ
หมาล่ะครับ
โอ้อันนี้ เรายิ่งคลุกคลีกับหมาใช่ไหมเพราะเราเลี้ยงหมาเอาไว้เลี้ยงดูเอาไว้เฝ้าบ้าน
อืม
แล้วก็พฤติกรรมของหมาอย่างหนึ่งก็คือชอบเลีย
อืม อืม
ใช่ไหมชอบเลียแล้วก็หมาเนี่ยอย่างหนึ่งที่เราสังเกตง่ายๆคือเห่าอะไร
อ่าฮะ
ค่ะ
มานิดมาหน่อยก็ทำไมละ
อืม
เห่า
เห่าเขาจริงๆว่าหมาเห่าใบตองแห้งก็คือเห็นอะไรนิดอะไรนะสะดุ้งหน่อยก็เห่าและอะไรเงี้
อืม อ่า อ่า
อ๋อ
ยอย่างหรืออย่างเวลาผู้ชายทะเลาะกันทำไมเป็นหมารอบกัด
อ๋อ
เพราะว่า
อ่า
อะไรหมาเนี่ยบางทีเนี่ยพฤติกรรมของมันเนี่ย
ครับ
บางทีมันเดินมาเฉยๆ
มันย่อง
มันย่อง
อืมอืมอืม
มันย่องเนาะมันก็เข้าใส่เลยอันนี้ก็คือพฤติกรรมของหมานั่นเองหรือหมาหมู่
อ่า อ่า
ก็คือเวลามันมีเกิดเรื่องอะไรอ่ะหมามันจะรวมตัวกันแล้วมันก็ทำไม
ครับ
มันก็รวมฝูงกันในการที่จะต่อสู้กันก็เหมือนกับคนอ่ะเวลาทะเลาะกันรวมตัวกันเขาก็เอามาลุมกันเขาก็เรียกว่าหมาหมู่
อืม อืม
ประมาณนี้
ไม่จะบอกว่าเปรียบเทียบเหมือนหมาเยอะมากเลยนะคนเนี่ยใช่ไหมครับหมารอบกัดหมาหวงก้าง
ใช่ใช่ใช่หมารอบกัด หมาห่วงก้าง
หมาหมู่
หมาหมู่
และชาติหมาสันดานหมาอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายเลย
อะไรเงี้ย เราว่าวิถีชีวิตเราอ่ะเรา
เอออยู่ใกล้เคียงกับหมาอ๋อก็เลยเห็นพฤติกรรมของมันแล้วก็เปรียบเทียบกับคนเหล่านั้น
ใช่หมามากมาก ถูกถูกถูก ถูกหมาเดือน 12อย่างเงี้ยหมาเดือน 2ก็คือหมาจะผสมพันธุ์กันเดือน12มันก็เห่ามันหอนแล้วเขาก็ไปเปรียบกับว่าประมาณว่า
อย่างเช่นอะไร อืม อ่า อ่า อ๋อ
คนเจ้าชู้อะไรต่างๆนานาอะไรอย่างนี้ก็เลยเอาไปเปรียบว่าหมาเดือน12
ครับ อ๋อ นิดนึงครับเมื่อกี้เราพูดถึงควายแรดหมาเราเหมือนเราบูลลี่สัตว์เนาะ
เนาะ
เหมือนเราสัตว์มันไม่ดีสักอย่างเลยแล้วเราก็มาเทียบกับเราเรารู้สึกไม่
ใช่จริงๆ เนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า
โอเคกับมันเท่าไหร่ อืม
พอเราได้ พูดกันพูดปัน
ค่ะ
เราก็ต่อกันมาแล้วเนาะตั้งแต่
ครับ อืม
ตั้งแต่โบราณ
อดีตแล้วเนาะตั้งแต่โบราณแล้วเนาะใช่ใช่
อ๋อในอดีตมันมาเรื่อยๆใช่ไหมครับก็คือเอาจากพฤติกรรมของสัตว์นั่นแหละนะฮะอ๋อ
มันก็ ถู กมีอะไรอีกไหมคะลูก สงสัยเลย
มีนะครับ
มีอะไรล่ะ
ก็ คำแรงๆเลยอะแบบว่าเขาชอบแบบว่าอันเนี้ยแบบว่ามันก็แบบเจ็บอยู่นะแบบว่า
เออ
อะไรอะเจ็บอะ
ด่าด่าว่าแบบว่าไอ้เหี้ยอะไรเงี้ยโอ้โหพูดดังเลยอะ
เออไม่หรอกคำนี้เนาะครูเอกก็จะได้ยินกับเด็กผู้ชาย
เออ ครับครับ
เขาจะพูด ไอ้เหี้ย
เออ
จริงๆแล้วเหี้ยเนี่ยเนาะมันก็คือสัตว์เลื้อยคลาน
อืม
ที่พฤติกรรมของเขาอ่ะเขาก็จะไปกินสิ่งเน่าเหม็น
อ๋อ
สิ่งเน่าเหม็นต่างๆและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นสัตว์ที่ชอบลักขโมยกินสัตว์ตัวอื่น
ครับ อืม อืมอืมอืมั
ม นก็เลยเหมือนว่าเวลาไปกินสัตว์ตัวอื่น
ครับ
ก็คงจะทำให้เจ้าของโกรธเนาะ
อ่า ครับผมครับ
ก็เลยไอ้เหี้ยมันก็เลยเกิดคำนี้ขึ้นมา
ครับครับ อ๋อ
นี่แหละไอ้เหี้ย
แล้วถ้าเอามาด่าคนก็คือพฤติกรรมคล้ายๆแบบนั้นที่แบบนั้นใช่ไหมครับ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ แบบนี้ไม่มีทางเลือกเลยเนาะถ้าเขาด่าไอ้เหี้ยแต่เขาด่าไอ้สัตว์ยังมีทางเลือกเป็นสัตว์
อ๋อใช่
จะเป็นสัตว์อะไรใช่ไหม
อื่นบ้างรู้ไหมเออจะมีทางโอกาสเลือกได้
เราจะเป็นอะไรล่ะเต่า
เป็นกระต่ายเป็นผีเสื้อ
<laughs> เออน่ารักเจียวแบ๊วเลย
อ๋อน่ารักเชียวเนาะ
นะฮะแล้วยังมีอีกนี่มันอาจจะมาโดนผมหน่อยๆก็คืออย่างเช่น อะไรนะเท่าหัวงูอย่างเงี้ยทำไมต้องไม่เปรียบกับงูอะ
ก็
ฮะ
งูมันแผ่แม่เบี้ยเนาะมันก็ส่ายไปส่ายมา
เพราะอะไรฮะ ผมยังไม่เข้าใจความหมายผมอาจจะเคยโดนด่าก็ได้ว่าเท่าหัวงูเลือดมีคนเคยใช้กันบ่อยผมไม่รู้ความหมายคืออะไร
งูมันก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานเนาะมันจะไปไวมากมันก็คงจะเปรียบกับผู้ชายเนาะ
ครับ อืม อ่าอ่าอ่าใช่ครับครับผมไม่ต้องมองหน้าผมก็ได้ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
ก็เลยแบบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะแผ่แม่เบี้ยเนาะแล้วก็เขาก็ชอบเอาไปไว้อยู่บนหัว
ครับ อ่า อ่า
ของผู้ชายอะไรอย่างนี้เนาะมันก็เลยเป็นเท่าหัวงูไหมว่าเท่าเนี่ยยังจริงๆน่าจะหยุดพฤติกรรมอย่าทำเหมือนงูให้มันไวอะไรอย่างนี้เวลา
อ๋อ อ่าอ่า อ่าอ๋อ อ๋อ ครับผม ครับ อืม
งูเนี่ยมันเจอคนเนี่ยมันก็บางทีเนี่ย
อืม
เขา
มันก็จะ หนีไปเลยว่องไวมากก็เหมือนกับคนเท่าหัวงูเนี่ยก็คือไปชอบผู้หญิงเนาะ
อืมอืมอืม
เออใช่
ที่อายุน้อยๆใช่ไหม
น้อย
ครับ
แล้วพอคนอื่นเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะรีบ ปิดบังตัวเองรีบหนีออกจากตรงนั้นอะไรอย่างนี้มันก็เลยเป็นที่มาซึ่งสิ่งต่างๆจากสำนวนไทยที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
อืม ครับ
มันมาจากพฤติกรรมของสัตว์ทั้งนั้นที่เราเนี่ย
อืม
ๆที่เราเห็น
สังเกตใช่ที่เราสังเกตขึ้นมามันก็ยังมีสัตว์หลายๆอย่างที่เราใช้เปรียบเปรยกันเนาะ
อืม
และตอนนี้ก็อย่างดอกไม้มันก็ยังมีเกิดขึ้นมาในหลายๆอย่าง
ครับ อืม
<laughs> ใช
เนาะ
่
ดังนั้นเนี่ย ด้วยความที่ว่ามนุษย์เราเนี่ยคนเราเนี่ยชอบสังเกตสังกาใช่ไหมชอบสังเกตสังกาแล้วก็เอามาเป็นคำที่ใช้พูดกันบางทีมันก็เป็นคำที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน
อืม ครับ
ใช่ไหมนะแล้วบางทีเนี่ยพอคำเหล่านี้มันเราใช้ในชีวิตมามันก็แบบเฮ้ยมันมาอย่างไงวะเราก็เกิดความสงสัยขึ้นมาเนาะว่าที่ไปที่มามันคืออะไร
อืมแต่คงเจอเยอะคำเหล่านี้ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเองวัยรุ่นเองหรือว่ายุคที่ผ่านมาหลายปีก็คำเหล่านี้ที่เอาไปเปรียบเทียบกับสัตว์ก็คงมีเยอะบ่อยๆที่ครูเอ๋ได้พูดเมื่อกี้ให้ไขข้อสงสัยให้นนท์เมื่อกี้นะครับหลายๆอันเลยเยอะเยอะแยะมากมาย
นี่แหละ ใช่ใช่ ใช่มันเยอะมันเยอะเนาะมันเยอะมากมายเนาะนอกที่เราคุยกันเนี่ยมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง
นะครับอืม ครับ
ส่วนหนึ่ง
ครับ
ใช่แต่มันก็ยังมีอีกหลายๆอย่างนะคะว่ามันก็มีอีกหลายๆประเภทสัตว์หลายๆตัวที่เราเอามาใช้เปรียบเปรยกันเนาะบางทีสัตว์เหล่านั้นที่เรามาเปรียบมันก็น่ารักบางทีมันก็ทำให้เราคนฟังก็รู้สึกไม่ดีละ
อืม ครับ
มันมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีเนาะ
ไม่ดี
ครับ
เราก็อยากให้พวกเราเนี่ยได้ใช้ให้มันถูกต้องเนาะบางทีเราก็อย่าเอาสัตว์เหล่านี้ มาด่ากันเลยมันจะได้มันใช้คำไพเราะให้มันรื่นหู
อืม <chuckles> ครับ
ในการพูดคุยกันดีกว่าถ้าเกิดเราไปด่าว่าโง่เหมือนควาย อย่างเงี้ยควายไม่รู้สึกหรอกแต่เราอะเรารู้สึกถูกไหมเราจะรู้สึกซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราต้องหยุดตรงนี้เราพฤติกรรมตรงนี้ของเราเราอาจจะสร้างสรรค์คำที่มันดีกว่านี้เอามาใช้ในการสนทนากันเนี่ย
อืม ครับ อืม
โลกมันจะสวยงาม
อืม
โลกมันจะน่าอยู่เนาะคนเราจะไม่มีพฤติกรรมที่เขาเรียกอะไรนะ
ครับ ครับ
ขัดแย้งกันในสังคมเนาะนี่แหละค่ะ
อา ครับผม ก็เหมือนที่ครูเอพูดนะครับน้องนนท์พอคลายสงสัยไหมครับเรื่องที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราโดนคำต่างๆเหล่านี้ทำไมคนถึงโดนเอาไปเปรียบเทียบกับสัตว์เนาะพอเข้าใจครูเอให้
มากมากเลย เข้าใจ
ข้อคิดกระจ่างแน่นอนแล้วตอนนี้นะครับ
แน่นอน
มาเจอกูรูของแท้เลยครับวันนี้นะฮะอย่างที่บอกไปครับว่าความจริงแล้ววัฒนธรรมของไทยเนี่ยว่าจะภาษาไทยหรือว่าการแต่งกายของไทยมีสิ่งสวยงามมีสิ่งที่น่าชื่นชมอยู่แล้วแต่บางทีผ่านยุคสมัยไปเนี่ยก็มีการบิดเบี้ยวไปเพราะว่าอาจจะใช้คำอะไรที่ไม่เหมาะสมใช้คำรุนแรงตั้งแต่สมัย
ใช่
พุทธตั้งแต่พระที่ผ่านมาหลายร้อยปีเนี่ยเราก็ใช้คำที่สวยงามอยู่แล้วแต่ทุกวันนี้ก็อาจจะมีคำที่เริ่มสบถรุนแรงขึ้นทำให้มันที่บอกไปครับมันอาจจะพูดไปแล้วสนุกปากแต่ความจริงคนที่ฟังอาจจะรู้สึกไม่ดีนะครับตรงนี้อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้หรือว่า
ใช่ ใช่
ขุ่นเคืองใจได้แต่ความจริงเราอยากให้ทุกคนรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีนี้ไว้ให้ดีนะครับที่นี่ไว้อยากให้ผู้เอ๋ฝากอะไรถึงน้องๆท่านผู้ชมที่เขาได้ดูรายการนี้ครับ
ทำเนี่ย ก็อยากจะฝากเด็กๆเนาะว่าสังคมไทยเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการใช้ภาษาบางทีเนี่ยเด็กๆอาจจะมีภาษาของเด็กๆขึ้นมาซึ่งบางครั้งเนี่ยผู้ใหญ่อาจจะไม่เข้าใจตรงนั้นอยากให้เด็กๆเนี่ยได้เคลียร์คำพูดต่างๆให้มันกระจ่างหรือการใช้คำในการพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้มันมีความไพเราะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ฟังเด็กๆพูดเนาะบางทีเนี่ยเราไม่รื่นหูเลยเรามีความรู้สึกว่าไอ้คำว่าค่ะคำว่าครับมันหายไปไหน
ครับ ครับ <laughs> ครับ
อืม
เนาะ
ค่ะ
ก็อยากจะฝากตรงนี้ว่า สังคมไทยเราวัฒนธรรมไทยเราเนี่ยการพูดจานี่แหละมันเป็นมารยาทเขาจึงบอกว่าอะไร
ครับ อะไรฮะ <laughs> อะไรฮะบอกว่าอะไรครับ
<laughs> บอกว่าอะไรมีสำนวนอยู่สำนวนนึง
เอาละฮะ
ว่าคำพูดอะไรสอบภาษากิริยา
อ่า อ่า อ่า
เอาให้เข้าใจสิลูก
อีกรอบอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเลย
อะไรนะเดี๋ยว
คำพูดสองภาษากิริยาสองสกุลเหรอ
คำพูดเหรอ มันคำพูดใช่ไหม
เนาะ คำพูดมันจะส่
ครับ อืมอืมอืม
ออะไรออกมานี่แหละตรงนี้นี่แหละนะคะแล้วก็กิริยามันก็จะส่ออะไรให้ทุกคนได้เห็น
อืม ครับ
เนาะทั้งคำพูดแล้วก็กิริยามันจะต้องไปด้วยกัน
ครับผมโอเคเยี่ยมมากครับ
นะคะก็ฝากไว้
อ่ะคราวนี้น้องนนท์ช่วยฝาก
นะคะ
ถึงน้องๆถึงกิจกรรมของเราที่เราคิดเนี่ยใช่ไหมมันจะมีทั้งการทำยามว่างของเราใช่ไหมครับไม่ว่าจะทำหารายได้พิเศษหรือว่าทำอะไรที่เราถนัดใช่ไหมรวมถึงมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องความรู้ต่างๆเนี่ยลองฝากน้องๆที่ดูรายการนี้อยู่ครับ
ก็นะครับก็อย่างที่ครูเอ๋บอกไปว่าเกี่ยวกับการใช้ภาษาเนาะแล้วก็
ครับ
ต้องแบบว่าต้องใช้ให้มันดีๆให้แบบว่าผู้ใหญ่ฟังก็
ครับ
ฟังแล้วก็รู้สึกดีเราด้วยกันเองเด็กๆด้วยกันเองเนี่ยเวลาพูดกันก็อยากให้พูดดีๆเนาะมันก็จะทำให้โลกเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นใช่ไหมคะใช่ก็อยากฝากตรงนี้ไว้ค่ะเพราะว่าสังคมไทยของเราก็จะได้ไม่เกิดการทะเลาะ
ครับ ครับผม อืม ครับ
อืม
กันอะไรอย่างนี้เกิดขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เห็นข่าวแล้วว่าพูดกันนิดกันหน่อยก็
อืมอืมอืมอา
ใช่ก็ทะเลาะกันแล้วเนาะ
ทะเลาะกันแล้วเกี่ยวกับการใช้คำพูดนี่แหละก็อยากจะฝากตรงนี้ค่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับก็คนไทยเนาะรักษาอัตลักษณ์หรือว่าเอกลักษณ์ของเราเนี่ยให้ภูมิใจปัจจุบันนี้อย่างเช่นเรื่องโควิดเข้ามาใช่ไหมครับ หลายประเทศก็มีการไหว้นะมีการไหว้เพราะว่าการสัมผัสมือโดยการ shake hand ก็เริ่มไม่เริ่มไปปลอดภัยแล้วเริ่มอาจจะมีเชื้อโรคติดได้ใช่ไหมฮะแต่ที่บอกไปครับว่ายังมีสิ่งสวยงามของบ้านเราที่ควรจะต้องรักษาไว้แล้วควรจะต้องเก็บดูแลให้ดีแล้วก็ควรพัฒนาต่อไปไม่ใช่ให้ยิ่งลดทอนลงไปเรื่อยๆจนไม่เหลือ คุณลักษณะของความสวยงามที่มีอยู่ของ วัฒนธรรมไทยที่มีอยู่นะครับ
เขาจึงบอกว่าสำเนียงสอบภาษา
สำเนียงสองภาษาเออใช่ไหมหนูก็ยังว่าอยู่คำพูด
กิริยาสอบสกุลนะคะตรงนี้
ครับ
ค่ะ
<laughs> โอเค
ไม่ <laughs> เป็นไรครับแล้วก็พบกันใหม่ครับในรายการพาครูซ่าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ